We are not
เมื่อกี้นะคะ ทุกคน ก็แบบว่าโอ้ย
So how do we get to Windy Castle from here?
เข้าไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยปล่อยให้เล่นกับสีแป๊บหนึ่งคิดว่าน่าจะโอเคอะไรเงี้ยเออนะคะ
I know, we can ring Granny and Grandpa.
ก็กลับมาด้วยที่แบบว่าลายเป็นลายเสือค่ะ ตามแขนมีโชว์แม่ด้วยอะไรเงี้ย แม่ก็แบบ
Got all day.
ว้าว อย่างนี้เลยค่ะ เย่ค่ะค่ะ as well.
ค่ะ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 ต้องรีบเช็ดก่อนนะคะก่อนที่แบบว่า จะเช็ดออกยากอะไรเงี้ยฮะชูชูชูแบชชูชู
Mummy Pig and Daddy Pig are going out for the evening. Granny Pig and Grandpa Pig are going to babysit.
Where else?
Hello. Peppa, George,
Yeah, not put on your face.
Good night, my little piggies.
Good night. Sleep tight. Good night. Sleep tight, Peppa. We sleep with Peppa last night and Joe. Well behaved. ออกแล้วค่ะทุกคนนึกว่าจะไม่ออก
Mummy Pig and Daddy Pig are leaving for their evening out.
แต่แต่เมจิกนี้คือแบบว่าเขียนโต๊ะแล้วก็เช็ดออกอะไรเงี้ยเออนะคะไม่ได้ใช่แบบว่าตามผนังนะคะ โต๊ะที่แบบเป็นเครื่องเขียนของเขาจะเช็ดออกนะคะ แล้วก็ผิวของน้องก็เช็ดออกนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าปล่อยทิ้งให้แห้งนานเกินไปอะไรเงี้ยก็จะเช็ดยากนะคะ